สวัสดีจ้า ทักทายทั่วโลกนะคะ พี่น้องเจ้าค่ะทักทายจาก Pim Pim UDON to UK พี่น้อง หลังจากนั้นก็ตั้งเต็นท์ขึ้นเสร็จเรียบร้อยนะคะพอตั้งเต็นท์ขึ้นเสร็จก็พากันเฮ็ดแนวอยู่แนวกินจ้ะพี่น้องค่ะ บ่ายกว่าๆนะคะ กว่าจะได้กินข้าวพี่น้องเอ้ยเกือบบ่ายสามบ่ายสี่เนาะจ้ะเนาะ เอ่อบ่มีหยังหลายนะคะเบอร์เกอร์ค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าพวกสาว Pim น่ะ ยังโชคดีนะคะ ยังมีรถเอ่อคุณจอนนะคะ พี่น้อง รถคุณจอนน่ะ สิมีไฟฟ้าให้ใช้เนาะค่ะ จริงๆน่ะมาแคมป์งวดนี้สิบ่มีไฟฟ้าเลยนะคะ ไปเบิ่ง ต่อไฟออกจากรถ เพิ่นนี่เนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะนี่รถคันนี้เนาะค่ะ เอ่อจ่ายกระแสไฟฟ้าออกมาให้ใช้ได้ เอ่อเฮ็ดแนวอยู่แนวกินเนาะพี่น้องจ้า <laughs> กะม่วนกันนะคะ พี่น้องคะมามื้อนี้ก็แค่สี่คนนะคะผัวเมียคู่ผัวเมียเนาะค่ะ เอ่อน้องคนหนึ่งมามาค่ะ พี่น้องคะขาขาดและขาดขานะคะ พี่น้องโอ้ย
เออ นั่นนั่นกำลังจะได้กินแล้วกำลังจะได้กินแล้วพี่น้องเอ๋ย นั่นเต้นข่อยมือนี่ขาขาดขาดขานะคะ ขาหน่อยบ่มาค่ะ มาแตะขาใหญ่สองขาค่ะ
สองขาใหญ่
สองขาใหญ่มา
โมแมน โมพิษติง ติงหน่อยๆเท่าไหร่มาติงหน่อยๆประมาณน้ำมือ
ติง โอ โอติงหน่อยๆบ่มามาแต่สองขาแม่นบ่มาแต่ใส่ใหญ่
มาแต่ใส่ใหญ่
เออใส่ติงบ่มาค่ะใส่ติงบ่มา
ใส่ติงมา
โอ้ยเบาแม่เป็นตะนั่งบ่
ใส่ติงมามาพี่น้อง
เป็นตะนั่งบ่มา
มาแต่ใส่ใหญ่ สองเซน
เป็นตะนั่งบ่อยากจะ จักเทื่อ
โอ้ยใส่ติงสำคัญเด้อใส่ติงสำคัญเด้อ
โอ้ ยใส่ติงมามาค่ะพี่น้องค่ะกินเขาวบ่แซ่บแล้วงานนี้พี่น้องเอ้ยขอร้อง สุดยอด แต่ว่าอันใส่ใหญ่นี่ไปแล้วค่ะ คนละ ห้วยใส่ใหญ่นี่
Well,
นี่
nice I'll have to.
สองที่สามของ
นี่อันที่สามแล้วค่ะ พี่น้องค่ะแต่ใส่ใหญ่ ตัวนั้นแค่สองนะคะใส่ใหญ่ตัวนี้เอาสามไว้ก่อนค่ะมื้ออื่นกินดื่มบ่ได้น้ำหมูค่ะ พี่น้องค่ะ ก็เลย สวยไว้ก่อนนะคะ พี่น้องค่ะ อ้าวจวดจวดอุ้ยแดดสุดยอดเลย ใส่ใหญ่
มุข่อยบ่ค่อยพอแดดพี่น้องมุข่อยก็เลย
ใส่ใหญ่
มูใส่มุข่อยแล่นใส่แล้วก็อาบเอามันพอพอพอเดี๋ยวมันสิหนาว
I forgot about that.
โอ้ย ขึ้นหอดใส่ติงเด้
เออแม่นเดี๋ยวกินหอดใส่ติงเด้
เบิ่งเบิ่งเบิ่งลางไล่เบิ่งเบิ่งลางไล่
ไส้ใหญ่สองไส้คิดถึงเธอนะ
แอม ชีสบักหลายหนึง
พิม
ยังใส่ butter เสยอยู่
พิม
ฮะ
ไส้ติงไส้ใหญ่สองไส้ไส้รักคิดถึงเธอนะ
Lovely.
เอาไปได้บอกเรารัก
ใส่ใส่ใหญ่ขึ้นฮอด
ใส่ใหญ่สองใส่คิดฮอด
Very much. Oh,
โอ้กู
Should have done.
ขึ้นฮอดใส่ติงเด้
เอาไปตัวเอาบอกความจริง
เออ อีอีหลี อีหลี
งวดนี้หญิงเล็กมาบ่ได้นะคะพี่น้องคะหญิงเล็กคางานพี่น้อง งวดก่อนนั้นหญิงเล็กเอิ่น cancel งานเนาะค่ะเนาะขาดรายได้ไปตั้งหลายบาทนะคะพี่น้องค่ะบัดทีนี้เอ่อหญิงใหญ่สองหญิงก็เลยมา แต่ว่าคิดฮอดนางอี
Nigel Farage, they're starting to waver.
ข้าวเที่ยงพี่น้องข้าวเที่ยง
You know what I mean?
ข้าวเที่ยงแรกน้ำเหลียวบางส่งอยู่นี่ แม่นบ่พูดนี่บ่าอาจจะไป ดื่มกลับมาแล้ว
Yeah, I don't know.
มาฟาดอีกต่อ
ต้มมาม่า
บ่รู้คือกัน
You know,
ซื้อมาเอามาม่าตั้งสองห่อมา
อืม
Boris Johnson wasn't even a leaver. They showed a video,
อืม
right,
อืม
yesterday of the night
สุกสุก
มาตอนเดียว มาตอนเดียว
Brexit was announced as winner.
เช็คแล้ว
อืม
Yeah, and his
มันพอไหมพี่น้อง
ปีไก่ปีไก่พี่น้องเอ้ย
face, yeah, they had one of these
ปีไก่คือเก่าล่ะ
uh, to read
อืม
your mannerisms and your face,
สุกสุก สุก มันไม่ขากันกันแล้วกันละงานเนี่ย
and they said he's in absolute shock.
มากระเจี๊ยบ
เบิ่งเนี่ย
He he didn't expect that by his his mannerisms.
มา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 นั่งโต๊ะผุนนี่มือนี่ติงมามา นั่งโต๊ะ
Never ever wanted
รุ่นนี้คายตายกับว่าตายรุ่นเนี่ย
ขันติงมานั่งโต๊ะบ่ไรค่ะพี่น้องค่ะ
doing it career.
ติงแอลนางตกพื้น
And when Brexit won, he was like, oh shit, <laughs> you know what I mean?
จำนี่ก็ อิ่ม
Why would you sign up for that shit deal? He did, <laughs> you know what I mean? Because
เห็นว่ามัน เป็นมาอยู่เมืองนอกก็บ่แม่น
he knew
มาดามเด้อพี่น้อง
never make a deal properly, <laughs> you know what I mean?
มาดำมาเห็นล่ะดำดำเอา
Couldn't get a better deal through.
ดำให้สุด
Yeah,
Could he?
no. Well, I was on, what's it, Question Time the other night.
คุณ
It was all about Brexit, yeah?
สองนอ
And this
คุยกันกันตั้งตั้งแต่กันตั้งแต่มาหอดพี่น้องเอ้ย
elderly lady said, and they belittled her, right? Everyone
เมียก็หิวเพราะเมียผัวอิ่มแล้ว
belittled. She was saying, in England,
มาเด้ อ
when we're constructing something,
ให้เขาลูกแล้วเลยแต่เขาจะของ
กินข้าวเที่ยง อืม
on the roof, we put barriers round so for safety and people don't fall off, right?
ข้าวเที่ยงข้าวแลงนำ กันพี่น้องค่ะ แนวแสบตัว นี้
But in other European countries, they don't.
ส้มผัก
She was making the point,
สองมื้อได้กิน
yeah, yeah,
ฮอนไลน์ ฮะ
we follow the rules
อืม
ฮอนไลน์
one hundred percent, and Europe don't.
อืม
But they
อากาศให้พี่น้องมึงในสมพักข่อย
flipping belittled her for days, all these videos saying this silly old cow don't understand Brexit. But she had a good point, so I actually put a comment on yesterday saying she had a
ที่หนึ่ง ติงเอ้ยบ่ มาน่ะพลาด
point. The point she is making is yet we are rule takers
โอ้แซ่บอีเดีย
and we follow them one hundred percent.
สมพักวันนี้ที่หนึ่ง
And I said, for example,
ได้ได้ได้
smoking in a bar. We don't smoke in bars. But if you go to Germany tomorrow, they'll be smoking in the bars.
ส้มผัก
And that's a simple example, you know. And uh,
แจ่วปลาร้า
they absolutely slaughtered this old
จริง สมพักแซ่
ปีกไก่
lady.
บแซ่บจริง
But she was just using that as an, you know, an example.
ที่หนึ่งที่ หนึ่ง
And she, and they were like, oh, so you
ปวดจริงกัน
อันนี้หมูเฮ็ดมา
voted for Brexit because we can put bar- we put barriers up and they don't.
สุด ยอด
And oh, come on, yeah.
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
They really get on my, you know.
มาแซ่บน้ำกัน ที่ แน่ๆขอขอกิน
And we are.
ก่อน
We're rule takers. We always have been.
ก็สิเป็นลมบ่ได้กินข้าวเช้าอ่อนแม่
Do we ever go in the street fighting the government?
สามโมงครึ่งเหรอ
We should.
สามโมงแล้ว ขอกินก็ได้พี่
We should.
น้องคือ
When all these, when all these um,
อยู่ดีมีแห้งกันทั่วหนาโรคจะได้ภัยพานมันอย่าใกล้เด้อคิด
gas and electric price rises this year,
สิ่งใดขอให้ได้ดังความ มุ่งมั่นปรารถนารวยๆเฮงๆ ปัง
millions of people should have refused to pay their bills and go out and
ๆไป ละค่ะ กินก่อนหิว
demonstrate in the streets.
บาย
But we don't do that. And, and the government